สวัสดีค่ะ รีวิวการส่งงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครนายก แบบบ้านที่เรามาส่งมอบให้ลูกค้าวันนี้นะคะ จะเป็นทรงไทยประยุกต์หักมุกนะคะ ยกพื้นสูงอยู่ที่เมตรห้าสิบมานะนะคะ ขนาดพื้นที่นะคะที่ลูกค้าใช้ตั้งบ้านนะคะ ก็สำหรับบ้านหลังนี้อยู่ที่ สิบสอง เมตรคูณสิบสอง เมตรนะคะ ขนาดตัวบ้านนะคะ กว้างอยู่ที่ เก้าเมตรเจ็ดสิบห้านะคะ ลึกไปที่ เก้าเมตรสี่สิบ อันนี้จะเป็นโซนฝั่งด้านข้างนะคะ ฝั่งที่มีซุ้มศาลา นี่นะคะ ฝั่งที่มีซุ้มศาลาก็จะติดกับระเบียงด้านข้างด้วยนะคะ นี่ค่ะ วัสดุนะคะที่เราใช้นะคะ งานหลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่ของ เอส ซี จี นะคะ ลอนคู่นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะสำหรับกระเบื้อง แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะคะ ส่วนงานหลังคาเราก็จะมีติดฟอยล์กันความร้อนไว้ให้นะด้วยนะคะสำหรับงานหลังคา โครงสร้างหลังคาเราก็มีระบบเดินท่อน้ำยาฉีดปลวกให้ด้วยนะสำหรับงานโครงสร้างหลังคาด้านบน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆนอกกันนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งด้านด้านหลังนะคะ จะเป็นด้านในโซนของด้านหลังของบ้านนะคะ วัสดุนะคะ ไม้ที่เราใช้ทำเป็นผนังบ้านให้ลูกค้าตัวนี้จะเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดง นี่นะคะทำมาจากไม้เก่านะคะ ไม่ใช่ไม้ใหม่นะ ทำมาจากไม้เก่าลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวหดแล้วนะคะสำหรับไม้เก่า และยิ่งเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงเนี่ย โอกาสที่หดนะคะ ก็จะมีน้อยมากๆนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างของบ้านนะคะ สวยนะคะ งานไม้ งานฝาฝ้ารอบนอกนะคะ เป็นมะค่าประดู่ไม้แดง สีธรรมชาติของเนื้อไม้เลยนะคะ นี่นะคะ สีที่ลูกค้าเลือกนะคะ รอบนอกจะเป็นกึ่งเงากึ่งด้านนะคะ งานพื้นจะเป็นสีเงา อันนี้โครงสร้างนะคะ โครงสร้างก็แน่นเหมือนเดิมนะคะสำหรับงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ เราจะเน้นโครงสร้างนะคะ แล้วก็เน้นคุณภาพไม้ที่เราใส่ให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะ เอกลักษณ์นะคะ ของไทยประยุกต์หักมุกตัวนี้ก็จะมีมุกยื่นออกมา จากตัวบ้านนะคะ อ่า อันนี้เป็นงานโครงสร้างด้านล่างนะคะ คานเราใช้คานคู่นะคะ ตรงระวางถี่ เราเน้นมากๆนะคะสำหรับงานโครงสร้างด้านล่างด้านบน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นในโซนของด้านหน้ามุกนะคะ ที่มีมุกอยู่หน้าบ้านของไทยประยุกต์หักมุกนะคะ นี่นะคะ มีมุกอยู่ด้านหน้าบ้าน ติดกับระเบียงด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ เนื้อไม้นะคะ ส่วนใหญ่บ้านหลังนี้เนื้อไม้ที่เราใส่ให้ลูกค้านะคะ จะเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงนะคะ แล้วก็จะมีไม้เนื้อแข็งปน เป็นงานฝาผนังด้านในแล้วก็งานฝ้าด้านในนะคะ จะเป็นไม้เนื้อแข็งทั่วไป อ่ะ ขึ้นจากบันไดมานะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นซุ้มศาลานะคะ นี่นะคะ ซุ้มศาลา ก็จะมีมานั่งวนให้สามด้านนะคะ ส่วนตรงกลางซุ้มเราจะมีโต๊ะกลางวางให้หนึ่งตัวนะคะ ถัดจากซุ้มศาลานะคะ อันนี้จะเป็นโซนของระเบียงด้านหน้าของบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นระเบียงที่เดินเข้าไปนะคะ ก็จะเจอโถงนะคะ เดินจากระเบียงก็จะเจอห้องโถง สังเกตไหมคะว่ามันจะโล่งๆ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าติดเป็นบานเฟียมนะคะ ด้านข้างกับด้านหน้านะคะ จากที่เราเป็นประตูสไลด์ลูกค้าเปลี่ยนเป็นบานเฟียมนะคะ สองด้าน อ่า เราเข้ามาจากห้องโถงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนสองกันก่อน พอดีช่างจะรีบทาสีนะคะ นี่นะคะ เป็นห้องนอนสอง บานประตูก็เปิดเข้าในนะคะ สำหรับห้องนอนที่สอง พื้นที่นะคะ อยู่ที่ สามคูณสามเมตรนะคะ สำหรับห้องนอนที่สอง มีบานหน้าต่างให้สองชุดนะคะ ภายในเราก็จะเดินสายไฟไปให้ตามจุดเลยนะคะ ปลั๊กสวิตช์แอร์พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าต้องซื้ออุปกรณ์ไฟมาติดเองนะคะ สำหรับดวงไฟ อ่า ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ห้องนอนที่มีมุกนะคะ ขนาดความกว้างของห้องนอนนะคะ กว้างอยู่ที่ สามคูณสี่เมตรห้าสิบ นี่นะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่กว่าห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่หนึ่ง นี่นะคะ งานพื้น เงาวิบวับมากเลยนะคะ สำหรับงานพื้นอย่างที่บอกไปค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีเงานะคะ สำหรับงานพื้น สวยค่ะ งานไม้มะค่านี่สวย เอกลักษณ์เลยนะคะ ถัดจากนอนหนึ่งนะคะ เรามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเราก็จะใส่เป็นบานสไลด์ให้ลูกค้านะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่ เพราะว่าห้องน้ำก็จะกว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะ มีบานกระทุ้งให้ทั้งหมดนะคะ สามช่อง งานฝาผนังนะคะ เรากุเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะ พื้นก็เช่นเดียวกัน เป็นซีเมนต์บอร์ดเหมือนกัน ลูกค้าต้องปูกระเบื้องเอง สุขภัณฑ์ลูกค้าทำเองนะคะ สำหรับงานของห้องน้ำ เราเดินออกมานะคะ จากห้องโถงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆนอกนะคะ สำหรับพื้นที่ที่เรามาตั้งนะคะ ที่เรามาตั้งนะคะ จะเป็นงานของโครงการแปลงเกษตรพร้อมอยู่นะคะ สไตล์วิศวะเฟสสามนะคะ สุพรรณิกานะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขุดบ่อรอบๆนอกปรับพื้นที่กันอยู่นะคะ บ้านที่เรามาตั้งที่โครงการที่เรามาตั้งเนี่ย อันนี้จะเป็นหลังที่สองแหละ หลังเล็กเราตั้งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ สำหรับงานของหลังเล็ก หลังเล็กรู้สึกว่าจะยกสูงด้วยนะคะ เปลี่ยนจากเสาไม้เป็นเสาปูนด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ฝาเฟียมนะคะ ที่เราทำไว้ให้นะคะ จะเป็นเฟียม เฟียมยืดนะคะ เฟียมเป็นบานบานพับ สามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็สามารถ ยืดออกมาเป็นผนังกั้น ได้นะคะ นี่นะคะ นี่เราพับเก็บแล้วนะคะ จะมีตัวล็อกนะคะ ซึ่งเป็นกรอ่ะ จะมีใส่ทุกช่องของเฟียมเลยนะคะ ไว้สำหรับยึด ถ้าลูกค้าต้องการทำเป็นฉากกั้นห้องนะคะ ที่เราเข้ามาสักครู่นี้คือจะรู้สึกว่ามันจะโล่งนะคะ เพราะว่าเราพับไว้ กำลังเซตตัวของเฟียมอยู่ กำลังดูงานเฟียมอยู่ว่าโอเค มันสามารถเลื่อนธรรมชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ กำลังเก็บงาน ตัวนี้ก็จะเป็นเฟียมที่เป็นกระจกครึ่งหนึ่งนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นบานลูกฟักลูกเดียว นี่นะคะ เหมาะกับบ้านที่อยู่สไตล์โคกหนองนานะคะ ไว้สำหรับรับลมนะ เพราะว่าบานเฟียมเนี่ยมันจะเปิดได้สุดนะคะ เปิดได้ขนาดกว้างมากๆ ลูกค้าติดเฟียมด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ เพราะด้านข้างเนี่ยจะเป็นบ่อสระน้ำ ก็จะเห็นวิวนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดก็ถ้าชอบไอเดียแบบนี้ก็ร้านเก็บตะวันก็ทำให้ได้นะคะสำหรับงานเฟียมยืด เฟียมยืดสมัยโบราณนะคะ สามารถพับเก็บได้ แล้วก็ยืดหดได้นะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นฉากกั้นห้องได้นะคะ นี่นะคะสำหรับงานเฟียม ก็จะดูเก๋ไปอีกแบบนะคะ เป็นบ้านทรงสไตล์โบราณนิดๆนะคะสำหรับเฟียม แต่ว่าถ้าเป็นตัวไทยประยุกต์หักมุกเดิมเขาก็จะเป็นบานสไลด์อ่ะอันนี้จะเป็นภาพมุมต่างๆนะคะ หลังจากที่เราเก็บงาน เก็บรายละเอียดแล้ว แล้วก็เก็บทาสีเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี เจ้าของโครงการแปลงเกษตรพร้อมอยู่สไตล์วิศวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองนะคะ เรามาส่งกันอันนี้เป็นเฟสที่สามแล้วนะคะ ต้องขอบพระคุณจริงๆ ที่ไว้ใจสั่งทำบ้านน็อคดาวน์กับร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ อย่างที่บอกไปค่ะ งานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์เนี่ย เราติดตั้งให้ลูกค้าแล้วก็คือยังไม่ได้ขายขาดนะคะ เรามี service หลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรที่เราวิ่งไว้ให้ได้เลยนะคะ ติดตาม ติดตามแบบบ้านใหม่ๆได้นะคะ ที่เพจ Facebook เก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นครสวรรค์ได้นะคะ กดติดตามในเพจได้นะคะ แล้วก็สามารถ inbox มาถามนะคะ เบอร์โทรที่เราขึ้นไว้ให้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะ สามารถทักมาทาง ไลน์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการดูแปลนบ้านนะคะ แต่ละหลังก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากผลงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ด้วยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ถ้าผ่านมาช่วงปีใหม่มีโอกาสขึ้นเหนือนะคะ แวะมาดูงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีบ้านตัวอย่างที่ลูกค้าออเดอร์ไว้หลายหลังนะคะ มาดูเป็น guideline ได้นะคะ สามารถมาดูเป็นบ้านตัวอย่างได้ แปลนภายในอย่างที่บอกไปค่ะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ทุกทุกบ้านทุกหลังนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงแปลนได้หมดเลยนะคะ แปลนภายในสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะใช้พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยนะคะ ถ้ามีแบบบ้านมาเราก็ทำให้ได้นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ